สวัสดีครับพี่น้อง
ยังเหลือพอสี่ห้าคน
เพื่อนเพื่อน พี่น้องทุกคนครับไก่ไก่กับขอสวัสดีครับมื้อนี้ นี่คือลูก เต้าของ แม่ใหญ่บุญมีครับเพิ่นกำลังจัดของไป ช่วยเหลือทางโรงเรียนคือว่าไป ให้ทางโรงเรียนครับมอบให้ทางโรงเรียนศูนย์เด็กเล็กครับ โต๊ะนั่งเขียนหนังสือประมาณนี้ครับ ปีเก่าส่งท้ายปีเก่าครับเพิ่น ส่งท้ายปีเก่า ทำบุญครับเป็นทำบุญ ให้ทางศูนย์เล็กๆบ้านสังแป้นเฮาครับตำบลแวงอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร นี่คือความพยายามของเพิ่น อยากทำบุญมันทำ ก็ได้ คือ โต๊ะเขียนหนังสือเด็กเล็กครับ ประมาณนี้ เพิ่นกำลังเก็บขึ้นรถครับไป มอบให้แก่ทางศูนย์เล็กๆบ้านสังแป้นเฮา เบิดแล้ววะ โอ้หลายหลายหลาย นี่ครับ มีขนมพร้อม ให้ลูกให้หลาน
หรือว่าจะรถพ่วงมาบ่มา
เบิดแล้วบ่
คนเบิดเราเบิดแล้วล่ะ
ไปสินำมอบมื้อนี้บ่ ไปเดี๋ยวนี้บ่
ครับนี่ละ
ครับครับไปไป
ใกล้นี่เด้อ
เบิดแล้วบ่
เบิดแล้วมีแต่ของผู้ใหญ่บ้านเนี่ย